มาทำต้มจืดเต้าหู้ยัดไส้หมูสับกันค่ะ ใช้หมูสับ 3 ขีด ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ สามเกลอ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนชา และก็แป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้านวดให้เข้าเครื่อง แล้วก็พักไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เต้าหู้แข็งแบบขาว หั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมเล็กแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักเนื้อเต้าหู้ตรงกลางออกให้เป็นร่องแบบนี้ค่ะ เอาหมูสับใส่ลงไปเป็นไส้นะคะ ใส่ให้แน่นๆเลยค่ะ เวลาต้มชิ้นหมูจะได้ไม่หลุดออกมาค่ะ ส่วนหมูสับที่เหลือก็ปั้นก้อนเตรียมไว้ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือเล็กน้อย ลงรากผักชีค่ะ ปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็ใส่เต้าหู้หมูสับลงหม้อด้วยความเบามือค่ะ ตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็ปิดฝาต้มให้สุกค่ะ ต้มพอหมูสุกก็ใส่แครอทตามด้วยกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็ปรับเป็นไฟกลาง หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ปรับแล้วก็ชิมรสตามชอบ ปิดฝาทำการต้มให้ผักสุกค่ะ ต้มผักสุกดีแล้วก็ใส่พริกไทยดำเล็กน้อยช่วยเพิ่มความหอมค่ะ สุดท้ายใส่โคนต้นหอมหั่นท่อนสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็จัดเสิร์ฟตอนร้อนๆนี่แหละค่ะ เต้าหู้ยัดไส้หมูสับหอมๆ น้ำซุปใสๆ กับผักหวานอ่อนนุ่ม อร่อยกลมกล่อม ซดตอนร้อนๆนะ คล่องคอดีค่ะ